สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนแจ็คกี้ ชาเคอลีนนางเอกสายฮาโบกมือลาช่อง 3 ปิดตำนาน 14 ปีเป็นนักแสดงสาวอารมณ์ดีที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีสำหรับแจ็คกี้ ชาเคอลีนหรือที่หลายคนตั้งฉายาว่าแม่น้องบองโดยบุคลิกสาวสายฮาน่ารักน่ารักทำให้ตกหัวใจแฟนคลับเป็นจำนวนมากแถมฝีมือการแสดงก็ไม่ธรรมดาขึ้นแท่นเป็นนางเอกมาแล้วหลายเรื่องเรียกว่าเป็นสาวสวยครบเครื่องจริงๆล่าสุดสาวแจ็คกี้ก็ได้ทำคลิปพาทัวร์ตึกมาลีนนท์ในรายการ Lady Jackie EP 122 พร้อมเปิดใจครั้งแรกประเด็นที่ตนเองตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับช่อง 3 หลังจากที่อยู่บ้านนี้มานานกว่า 14 ปีโดยระบุว่าวันนี้มีความลับมาบอกใจหายเพราะตามกระดาษคือหมดสัญญากับช่องแล้วตลอดระยะเวลา 14 ปีที่อยู่กับที่นี่มาทางช่องให้อะไรเราหลายๆอย่างเลยตัดสินใจมาถ่ายเพื่อเป็นการปัดฉิมระลึกถึงและขอบคุณตั้งใจนำพวงมาลัยมาไหว้เจ้าที่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายไม่ได้มาเป็นครั้งสุดท้ายนะเรายังมีงานร่วมกันยังไปอ่านข่าวยังมีละครอย่างต่อเนื่องแค่รู้สึกหวิวเหมือนเราอยู่ด้วยสัญญากระดาษตลอดพอไม่มีก็เหมือนแอบไม่มีอะไรผูกมัดเอาจริงๆ EP นี้ยากที่สุดเจตนาทำคลิปนี้คืออยากมีความทรงจำเก็บไว้ใน YouTube ของตัวเองอยู่มา 14 ปีก็เหมือนบ้านของเราแล้วพอออกมาก็ยังรู้สึกติดบ้านหลังนี้อยู่ทำคลิปให้กลับมาดูว่าเราเกิดจากบ้านหลังนี้นะครั้งแรกที่เข้ามาจากอาปิ่นณัฐนันท์ค่ายทีวีซีนในเครือของช่อง 3 เราก็จะมีความผูกพันกับช่องทุกครั้งที่ถ่ายละครมีการโปรโมทต่างๆก็ต้องมาที่ช่องนี้มันก็เป็นการตัดสินใจที่ยากและลำบากขอบคุณผู้ใหญ่ทางช่องที่ดูแลเราดีมาตลอดจนถึงวันนี้ที่เราตัดสินใจกันว่าจะไม่ต่อสัญญาเขาก็น่ารักกับเรามากเราตัดสินใจและพยายามร่วมกันอย่างดีที่สุดเมื่อผลออกมาแบบนี้ก็ต้องยอมรับไม่ใช่ว่าออกมาคนเดียวและผู้ใหญ่ไม่ได้ช่วยอะไรเลยพี่ๆหลายคนทำให้ฉันโตมาเป็นฉันสอนฉันทุกเรื่องและขอบคุณพี่ๆพนักงานทุกคนเราอยู่กันแบบครอบครัวจริงๆขอบคุณทุกคนจากใจจริงค่ะแจ็คกี้กล่าว ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Trusto Online ขอบคุณครับ